จัดงานศพให้แม่พริ้งด้วยนะ ฉันคงจัดการอะไรไม่ไหว แต่ถ้าขาดเหลืออะไร ก็ให้มาบอกฉันก็แล้วกัน
เจ้าค่ะ
มีอะไรอีกเหรอ
พุทธสอนทำใจเรื่องลุงไม่ได้เจ้าค่ะ เลยขอกลับบ้าน มันก็เหมือนกัน ส่วนคุณพร้อม เธอไม่อยากอยู่ที่นี่ คุณเผาก็เหมือนกันเจ้าค่ะ
ฉันเข้าใจ ไม่มีใครเขาอยากจะอยู่ที่นี่หรอก
ก็เห็นอยู่กันเต็ม พวกหน้าเดิมๆนี่คุณพี่จะไม่พูดกับอีฉันสักคำเลยเหรอคะ
คุณหญิงทำกับฉันขนาดนี้ คุณหญิงยังคิดว่าเราสองคน มีอะไรต้องคุยกันอีกเหรอ ถ้าคุณหญิงอยากจะไปจากที่นี่ เหมือนกับคนอื่นๆ ฉันก็ยินดีนะ
คุณพี่ไล่อีฉัน
แล้วคุณหญิงจะให้ฉันอยู่กับคนที่อยากฆ่าแกงฉันเหรอ ไปเลย ใส่หัวไป จะไปไหนก็ไป ไม่อยากอยู่ก็ไป
นี่ก็อยู่ไปเลย อีฉันก็อยากจะรู้เหมือนกัน ถ้าไม่มีอีฉันสักคน ใครจะดูแลคุณพี่ ใครจะหาข้าว หาน้ำเช็ดขี้เช็ดเยี่ยว อ๋อ ถ้าคุณพี่จะรอนางจวน คุณพี่ต้อง คุณพี่อยากเจอมันไหมล่ะ อีฉันจะได้ส่งคุณพี่ให้ไปตาย